ปิ้งไก่มาแล้วครับ ไก่บ้านย่างเขาสวนกวาง ถือเบิ่งแดงงามๆตัวหนึ่ง
ปลามันตัวใหญ่ใช่ ใหญ่กว่าหนูอีกเด้อนี่
ตัวหนึ่งครับไม่หนึ่งตัวหนึ่ง จี้ให้กินได้เลยบ่
ปิ้งแล้วเจ้าบาท
อ่าราคาอยู่ใต้คลิปนะครับอ่าเดี๋ยวถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะครับจะเอาไปขายก็ติดต่อเข้ามาได้เลยเพราะว่าเป็น อ่าสปอนเซอร์ของทางช่องอยู่แล้วนะครับที่สนับสนุนช่องผมเองว่าโอ้ยเหมือนผู้สาว เต้นแบบว่ามีเพียงเลยปะ
เป็นอะไรล่ะ
ยั่ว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  ตอนแรกพาไปเที่ยวได้ปะ
ได้จ้า
นี่เห็นข้างหน้ามีครับ
ว่าจะเลี้ยงเบียร์
โอ้เลี้ยงเบิดเหรอครับมา จีดังไฟทานหรอบ่
เดี๋ยวเขาทานอยู่
อืมครับ นี่ครับผู้สาว จีทานให้อ่ะ
จะทานไปใส่ เดี๋ยวเอาทานใส่กัน
เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวไอ้หิวไปก็ได้ลองยกเพิ่ง ผู้สาวอ๋อผู้สาวยกเต่าพุ่น
เขียนว่า
<laughs> จีจีริมทะเลไปเลยครับเนี่ย
ไว้มันลุ่ม
ล่มบ่
ไฟสมัยเนี้ย
บ่เอาเลยบ่อ่ะจีนี่ละเอาสั่นขั้นตอนแรกผู้สาวก็จะจุดถ่านก่อนนะครับ
นี่เขียนเนี่ย
นะครับโดยการเอาถ่านมาใส่ในเตาแก๊ส
เพื่อความ
เพื่อความรวดเร็วบ่อืม
รวดเร็ว
ภาษาอีสานก็เอื้อนว่าอย่างก่อน
ไม่ต้องจุดกระบองเนี่ย ปกติต้องจุดกระบองไฟ อันนี้เพื่อความรวดเร็ว
ผู้บ่าวหลายบ่อยู่พี่ อืม
ลายอยู่จ้า
ก่อนซอดเนาะ ครับยี่สิแหละครับ เมียผมเฮ็ดจังซี่แหละ